อ่าแนะนำตัวใหม่ครับลูก
สวัสดีครับผมซาเล้งพิชทีนะครับผม
สวัสดีครับผม Leon Krittapod บุญญามณีครับ
ครับผมผมรับบทเป็นจามกรครับ
รับบทเป็นอะไรครับ
ผมรับบทเป็นแจ็คธีรดลครับ
อ่าเริ่มจากเราก่อน character เราเป็นยังไงบ้าง
character ของแจ็คธีรดลนะครับก็ จะจะเป็นคนหล่อเท่ครับแล้วก็จะเป็นคนมาดนิดนึงครับ
อืม
แต่ถ้า รู้จริงๆก็คือ แจ็คเนี่ยจะเป็นคนขี้เล่นครับแล้วก็แบบเป็นคน
อืม
friendly ครับ
อืมแล้วระหว่างหล่อขี้เก๊กกับขี้เล่นอันไหนยากกว่ากัน เป็นคนหล่อกับเป็นคนที่แบบขี้เล่นอันไหนยากสำหรับเรา
น่าจะขี้เล่นครับเพราะว่าหล่ออยู่แล้ว
เออ
ก็ก็
<laughs>
เอาเอาเอาโทษโทษเอาโทษโทษโทษเออเอออ่ะเรา
เออเออ
character เราเป็นยังไง
ครับผม character ผมนะครับก็จะเป็นพระเอกลิเกเลยครับผมก็จะเป็นหัวหน้าคณะที่จะต้องดูแลลูกทีมครับผมแล้วก็จะทำอะไรตามใจฉันเหมือนแบบแจ็คไม่ได้อย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราต้องดูแลลูกทีมแบบจะโดนจับตามองตลอดครับผมแล้วก็จะเป็นคนสุขุมครับเป็นคนพูดน้อยแล้วก็จริงจังกับทุกอย่างครับ
อืมอย่างความสัมพันธ์คู่เราเป็นยังไง
ความสัมพันธ์หมายถึงว่าใน
เออหมายถึงว่าความสัมพันธ์ในตัวละครมันเป็นยังไง
ความสัมพันธ์ในตัวละครนะครับผม
มันมีความเชื่อมโยงกันยังไงว่าคนนึงต้องมาจีบกันหรือคนนึงจะต้องอะไรอย่างเงี้ย
อา ได้ครับก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังคือ อ่าผมมาเป็นลิเกอยู่แล้วนะครับผมในคณะลิเกอ่าสร้อยแสงสุริยานะครับอันนี้เป็น อ่า
ดารา
ดาราดังข้ามคืนนะครับผมแล้วก็จะมีผู้จัดอะ อ่าให้เสนอให้มา เหมือนแสดงลิเกอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนแบบว่ามี project หนึ่งแล้วก็ทางบริษัทเขาก็มาให้ผมสอนนะครับแต่ว่าผมอะไม่ชอบสอนใครแล้วก็พอเห็นหน้าเขาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบ ไม่ชอบขี้หน้าน้องคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูทรงแล้วก็ รู้สึกว่า เหมือนเขาเป็นเด็กอะไรเงี้ยแล้วเราโตกว่ารู้สึกว่าเขาไม่จริงจังแน่นอนก็เลยแบบไม่อยากสอนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเขาก็จะมาอ้อนเราใช้แบบลูกอ้อนเขาว่าเขาเด็กกว่าเราครับผมก็จะมาอ้อนเราอะไรอย่างงี้แล้วเราก็ เต็มแล้วเราก็แบบเหมือนแบบว่าต้องต้องสอนอะครับแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างนั้นจะเป็นยังไงก็ต้องไปดูในซีรีส์ครับผม
อืมความยากในตัวละครแต่ละคนเป็นยังไงบ้างของเรายากตรงไหนถ้าไม่
ใช่
ความ
นับถึงเรื่องลิเก
ถ้าสำหรับผมนะผมไม่เคยเล่นอ่าซีรีส์หน้ากล้องมาก่อนเลยแล้วก็อ่า เกี่ยวกับเหมือนเหมือนเหมือนที่เขาบอกไปก็คือลิเกมันจะเล่นแบบว่าโอเวอร์กว่าผมก็ต้องลดลงมาแล้วก็แม้แต่การพูดของผมเนี่ยก็ต้องดูพูดเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับผมส่วนเรื่องร้องแล้วก็เรื่องรำอะไรอย่างเงี้ยถึงเราเป็นลิเกอยู่แล้วเราก็ต้องไปฝึกเพิ่มเล้งก็ต้องให้เวิร์กช็อปรำเพิ่มร้องลิเกเพิ่มไปฝึกเพลงเพิ่มให้เวลาในกล้องมันเป๊ะกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอ่ะอย่างเรา
ใช่
ของผมก็
นอกจากเล่นเป็นคนหล่อแล้วความยากคือยังไงลูก
ความยากของผมก็อันนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกด้วยครับ ใช่ครับเป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมด้วยครับก็ ต้องฝึกใหม่หมดเลยครับแล้วก็เรื่องลิเกด้วยครับต้องไปเรียนเยอะครับ
อืมเรากังวลตรงไหนสำหรับเรา
อืม
กังวลตรงไหนในบท
น่าจะเป็นลิเกครับใช่เพราะว่า มันน่าจะยากครับแต่ว่าก็ทำน่าจะทำได้ครับ
เรามีการถามไหมว่ามันต้องทำยังไงปฐมบทการเป็นลิเกครับเบื้องต้น
เบื้องต้นก็น่าจะเป็นร้องครับใช่แล้วก็รำ
เออจริงๆเรามีการเวิร์กช็อปไปหรือยังสำหรับเรา
อืมมีบ้างแล้วครับ
กังวลกับการแต่งลิเกไหม
น้อง
ไม่กังวลครับใช่เพราะว่าเคยเคยแต่งมาแล้วครับ
อ่า
ก็จะคุยเรื่องแบบร้องยังไงอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่ามันค่อนข้างยากกว่า
อืม
ร้องเพลงปกติครับ
อืมมี test ให้พี่ฟังไหมพี่อยากฟัง
ประมาณเนี้ย โอ้โฮ
ลองร้องไหม
อ่ะลองลองดิต่อบทกันนะ
อ่าเหมือนเหมือนตอนผมผมเคยไปเวิร์กช็อปกับน้องอ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราอ่าผมหัวใจผมอยากเป็นเพชรเม็ดงามตอนนั้นอ่ะผมอ๋อลองร้องเลย
ร้อง
ผมชื่อว่าลีออนผมมีชื่อว่าลีออน
ครับสวัสดีครับผมชื่อว่าลีออน
เออเอาอีกไหมครับผมจะได้บอกเนื้อ
ประมาณนี้ครับ <laughs>
<laughs>
เอออะไรใน part ถ้าไม่ต้องเล่นลิเกกันเป็นยังไงบ้างต้องมาเล่นคู่กันมันจะต้องคุยกันยังไงบ้าง
ผมกับน้องก็คืออายุจะต่างกันครับผมแล้วก็เราเป็นพี่อ่ะเราเราก็ต้องเข้าหาน้องก่อนนะครับผมแล้วก็จะถึงผมกับน้องแบบว่าไม่ค่อยได้ไม่ได้รู้จักกันนานมากแต่ว่าพอเจอกันเนี่ยครับผมก็ทั้งสองคนเหมือนเปิดใจคุยกันแล้วก็รู้กันว่าแบบว่าอ่าคนนี้ชอบแบบกินอะไรเหมือนแบบถามให้แบบรู้รู้รู้สึกว่าสนิทกันมากขึ้นเนาะแล้วก็ทำความแบบเข้าใจกันมากขึ้นแม้แม้แต่ว่าอ่า การฝึกลิเกหรือว่าอะไรก็จะแบบแลกเปลี่ยนความคิดกันก็ทำให้แบบว่าสนิทกันเร็วขึ้นครับผม
อืม
ก็จะเป็นผมนี่แหละก็จะแบบชวนคุยตอนแรกน้องแบบว่าเป็นเด็กก็แบบไม่ไม่ค่อยกล้าคุยตอนแรกเล้งคิดว่าแบบเฮ้ยน้องแบบพูดน้อยหรือเปล่าแต่พอสนิทก็รู้สึกว่าเออพูดเยอะอยู่
อ่าพูดเยอะอยู่
พูดเยอะอยู่
คือถ้าไม่รู้จักผมจะเป็นคนที่แบบนิ่งๆเงียบๆอะไรอะครับแต่ถ้ารู้จักก็จะซนนิดหนึ่งครับ
เป็นไงบ้างที่ต้องมาร่วมงานกับเขาเราจะต้องปรับตัวยังไงบ้างน้องต้องปรับตัวเข้าหาพี่ยังไง
ก็ปรับตัวไม่ยากสักเท่าไรครับเพราะว่าพี่เล้งเขาก็ friendly ด้วยครับแล้วก็เข้าเข้าหาง่ายครับ
เขาหาง่ายเข้ายังไง
ใช่ หมายถึงพูดคุย
อ๋อ
พูดคุยอะครับ
เออหนูเล่าไม่จบอ่ะลูกเออ
ครับ
อย่างเราต้องแสดงลิเกตอนกลางคืนแล้วต้องมาถ่ายซีรีส์อีกมันต้องแบ่งเวลายังไงบ้าง
ครับ ของผมใช่ไหมครับอ่าโอเคไม่ได้มีแค่อ่าแสดงลิเกนะครับก็จะมีเรียนด้วยครับผมก็ต้องแบ่งเวลาก็คือต้องแบ่งเวลาว่าอาทิตย์นี้อะครับ ก็จะต้องดูว่าเขาลงตารางถ่ายวันไหน แล้วผมก็ต้องไปคุยกับอ่าอาจารย์ว่าแบบว่าอ่าอันนี้ขอแบบเกินโควตาไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมส่วนงานลิเกก็จะดูคิวกันไปครับเดี๋ยวเขาก็จะมาดูตารางกันว่าอ่าคิวไหนใครว่างไม่ว่างแล้วก็มาดูกันว่าวันนี้ที่ถ่ายได้เยอะสุดคืออันไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าลิเกด้วยครับผมก็จะเป็นแบบก็ค่อนข้างที่จะจัดตารางยากมาก
อืมเรากดดันไหมเพราะว่าด้วยความที่พอมันมีโปรเจกต์เยอะมาตั้งแต่ประมาณกลางปีที่แล้วคนก็คาดหวังเราสองคนเป็นนักแสดงนำด้วยเราเป็นไงบ้างกับความคาดหวังของคน
ครับผม การคาดหวังใช่ไหมครับผมก็รู้สึกว่าอืมก็รู้สึกว่าเขาคาดหวังมาผมก็คาดหวังเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าซีรีส์เราออกไปอ่าผลตอบรับจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้ผลตอบรับจากกระแสต่างๆนะครับผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นมากแล้วก็ทุกคนแบบว่าเม้นให้กำลังใจกันดีมากผมรู้สึกว่าอันนี้แหละมันคือขั้นแรกที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยที่ทำให้เราแบบตั้งใจทำงานมากต่อไปจะได้แบบไม่ต้องมีกังวลอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่ะอย่างเรารู้สึกไงบ้างหลายคนคาดหวังกับโปรเจกต์นี้
ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมด้วยครับก็รู้สึกกดดันครับแต่ว่าพยายามจะทำเต็มที่ที่สุดครับก็ฝากเนื้อฝากตัวแฟนๆด้วยนะครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วให้เราลองฝากเนื้อฝากตัวลองลิเกฝากเนื้อฝากตัว
โอเคครับโอเคครับผม
หนึ่งกับสามอ่ะฝากเนื้อฝากตัวลิเก
โอเคผมยกข่าวซ้อนทองขอกราบพี่น้องทั่วหน้าออกมาเฉิดฉายเจิดจ้าอย่าพึ่งนายหน้าอย่าพึ่งนายหน้าผักใสขอฝากซีรีส์ลิเกรับรองว่าเท่ถูกใจขอบคุณค่ะเต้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 